朝になって光浴びてあなたのことばかり思う。澄んだ空気、小鳥の声、いつものことなのに涙がこぼれて止まらないの。どうしてこんなに悲しくなるの。電車の窓映る景色、あなた。
ใครรู้บ้างว่าวันนี้พวกพี่มาทำอะไรกัน แล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับอาเซียนกันแล้วบ้าง ทักทาย มีกี่ประเทศ ใครรู้บ้าง มีประเทศอะไรบ้างไหนลองให้ดูดิ
อะลาวฟิลิปปินส์
เมียนมา อินโด อีกประเทศหนึ่งประเทศอะไร อ้าวทำไมไม่มีใครบอกประเทศ เออนึกว่าจะไม่มีใครพูดประเทศตัวเองซะแล้วมีปะ
ก็แล้วคำทักทายเห็นบอกว่ารู้แล้วมีใครรู้คำอะไรบ้าง
Selamat datang ของประเทศอะไร มีประเทศเดียวเหรอ
ว่า
เฮ้ยเก่งอ่ะ ไม่ต้องสอนแล้ว
วันนี้เนื้อหาที่พี่จะเตรียมมาสอนก็คือจะประมาณเท่านี้แหละ แต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของคำขอบคุณนะครับ แล้วก็คำละคำลาคำอวยพรอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้ในการแต่ในแต่ละประเทศที่จะนำเสนอเป็นเซตในส่วนของคำศัพท์ละกันให้น้องๆได้ลองดูนะโอเคครับมา
行方知れずコーヒー。
เวลาคนไทยเจอหน้ากันทำยังไง สวัสดีใช่ปะไหนลองยกมือดิสวัสดีกันยังไง ต้องมีครับมีค่ะเปล่าเวลาเจอแบบเออผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้มีปะใช่ไหมลองลองนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับแบบก้มหัวสวยๆด้วย
สามสี่สวัสดี สวัสดีครับ
สวยงาม
ต่อไปประเทศอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นคำสวัสดีของประเทศไทยนะ เป็นประเทศที่จริงๆไม่รู้จะสอนอะไรเลยประเทศนี้ มันเป็นประเทศของเราเนาะ
ต่อมา นีฮาวใครรู้บ้างประเทศอะไร อ่าสิงคโปร์ว่า ควรจะใช้ภาษาจีนเป็นภาษาในการติดต่อสื่อสารกันนะคะอ่าพูดตามพี่หนีห่าว อ่าหนีห่าวแปลว่าสวัสดี
อ่าต่อไปนะครับเป็นของประเทศอินโดนีเซียนะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนพูดก่อนนะครับ แล้วค่อยทำท่าทางท่าทางนะครับอ่าสวัสดีตอนเช้า Selamat pagi พูดตามครับ อ่าสวัสดีตอนเช้า ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สวัสดีตอนกลางวัน Selamat siang สวัสดีตอนกลางวัน
จดได้นะลูกจดได้นะให้ชี้แล้วจดได้นะลูกไม่ต้องติดไปไกลจดได้นะ
ได้นะครับ ต่อไปนะครับ สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับ Selamat malam สวัสดีตอนหัวค่ำนะครับ แล้วก็ตอนเราทักทายกันนะครับ เราจะมีท่านะครับ ตามนี้เลย
เห็นรูปไหมเห็นรูปไหมด้านหลังเห็นรูปไหมลูก
เห็นไหมครับ ยืนยืนนะครับ อ่ายืนเอานักเรียนยืนขึ้นครับยืนขึ้นเลย มือซ้ายนะครับมือซ้ายของเรานะครับ มือซ้ายของเราวางวางวางตามรูปนะ นะ เอ้ยมือขวามือขวาเอาเลย
มือขวามือขวาวางที่หน้าอกซ้าย
มือขวาวางที่หน้าอกซ้ายนะอ่าดูรูป แล้วก็มือซ้ายนะครับไขว้หลังนะครับ แล้วเราก็พูดแล้วเราก็ก้มก้มหัวลงเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้
พร้อมกับพูดว่า
พร้อมกับพูดว่า Selamat pagi นะครับ สวัสดีตอนเช้าอ่าทำพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม อ่าโอเคครับ อ่าประเทศต่อไปเลยครับ
อ่า อะไรแล้วใช่ไหมต่อไปของพี่นะครับเป็นประเทศเมียนมาแถวบ้านเรานี่เองก็คือพม่าเองเวลาพูดเขาจะพูดว่ามิงกะลาบะมิงกะลาบะแปลว่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับอะไรอย่างนี้แต่เรามีท่าเขาอยู่ในส่วนของประเทศพม่านั้นจะใช้การสัมผัสมือหรือ shake hand แต่มันจะมีระดับอยู่อย่างตัวอย่างเช่นในกรณีที่พี่กับผู้หญิงท่านนี้เรายังไม่เคยพบกันเราก็จะให้เกียรติในการสัมผัสมือเบาๆอันนี้คือมิงกะลาบะสัมผัสมืออย่าจับแรงนะจับเบาๆมิงกะลาบะแต่ถ้าเราสนิทชิดเชื้อกันแล้ว
อย่าไปจับแรงๆนะ
เราจะทำการสัมผัสกันแรงๆพร้อมกับทำตาโตๆแล้วพูดว่ามิงกะลาบะ จริงๆอันนี้จริงๆในส่วนของถ้าเกิดคนที่เราไม่เคยเจอกันก็จะมิงกะลาบะเบาๆแต่ถ้าเราสนิทชิดเชื้อกันแล้วมีความเป็นเพื่อนกันจับมือแรงๆพร้อมทำตาโตมิงกะลาบะอย่างนี้นะครับ
ตาโตด้วยนะ
อย่าลืมอย่าลืม
อันนี้ประเทศใกล้ๆบ้านพี่เขาพี่เขาทำบ่อยปกติที่บ้านจะใช้ภาษานี้ในการสื่อสาร
ก็คือพม่านี่เอง
ต่อไปนะคะประเทศกัมพูชานะคะ หรือว่าเขมร สวัสดีนะคะ เราจะพูดว่า ซัวสไดหรือจุมเรียบซัวออกออกเสียงตามเลยค่ะ จุมเรียบซัวนะคะ ท่าทางก็จะสวัสดี
เดี๋ยว
ค่ะต่อไปเป็นประเทศเวียดนามนะคะ เอ่อประเทศเวียดนามนะคะ สวัสดีไหนใครรู้บ้างว่าสวัสดี อ่าใช่แล้ว Xin chào นะคะ เป็นการสวัสดีของประเทศเวียดนามค่ะ
ส่วนของพี่เสือนะครับ ประเทศเอ่อมาเลเซียนะครับ เป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ทีนี้การใช้เอ่อการท่าทางในการสวัสดีเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของศาสนาอิสลาม ซึ่งก็อาจจะเหมือนของทางอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่คำพูดในการสวัสดีนะครับก็คือ Selamat datang ใช่ไหมเรารู้กันแล้วใช่ไหมครับ การทักทายแล้วก็ท่าทางในการไหว้เนี่ยก็เหมือนกับของที่วัดก็คือทางอินโดนีเซียนะครับ
ค่ะสำหรับของประเทศ สำหรับของประเทศบรูไนนะคะคำว่าสวัสดีก็จะเหมือนกับ เอ่อเหมือนของมาเลเซียกับอินโดนีเซียนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือพูดว่า Selamat datang นะคะ ส่วนท่าทางการทักทายการสวัสดีก็เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนของพี่นะประเทศฟิลิปปินส์ใครรู้มั่งฟิลิปปินส์สวัสดีพูดว่าไง ใช่ถูกต้อง
ตบมือสิ
มือด้วยหน่อย
เก่งจังเลย
แต่ว่าประเทศฟิลิปปินส์เขามีท่าทางทักทายนะใครรู้มั่งเขาสวัสดีกันยังไง
ทราบไหมครับ
ทราบไหม เขาจะสวัสดีกันอย่างนี้นะ อ่ะอย่างเช่น อันนี้พี่เสือนะกับพี่สมมติว่าพี่เสือเขาอายุมากกว่าพี่พี่ก็ต้องจับมือเขา นี่นะขึ้นมาแล้วก็มาจรดหน้าผากพี่อืมให้เราให้เราจับนำมือของคนที่อายุมากกว่าเรา ยกขึ้นมาแล้วก็มาจรดหน้าผากเราประมาณนี้พูดว่า Kumusta ประมาณนี้ มีใครอยากทำไหมพี่ขอสองคนนี้ทำให้พี่ดูหน่อยสองคนนี้สองคนนี้ทำให้พี่ดูหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อย สมมติว่าน้องคนผู้หญิงอายุมากกว่า ผู้หญิงอายุมากกว่าอ่ะน้องทำยังไง เออ เออ
พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
พูดด้วยพูดว่าไง เออ โอเค
เดี๋ยวพี่เสือขอเสริมนิดนึงนะครับ ของมาเลเซียเนี่ยมีการสวัสดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าให้ เหมือนญี่ปุ่นเลยไหมให้ใช้สำหรับคนที่สนิทกัน น้องคนไหนที่มีเพื่อนอยู่มาเลเซียเนี่ยใช้คำว่าให้ได้นะครับ
ขอทวนก่อนได้ป่ะขอทวน แต่ละประเทศเลย
สวัสดีซ้ำต้องต่างประเทศแหละ
ประเทศไทยพูดว่าอะไร
ครับต่อไป
อ่าต่อไปสิงคโปร์พูดว่าอะไรคะ นี่ฮาว
ประเทศ
มาเลเซีย
สวัสดีเซีย ใช่ใช่นี่แหละ สามคำ
เมียนมาเมียนมา
อ่า
มิงกะลาบาอย่า
แล้วกัมพูชาคะ
สวัสดี
ใด
เวียดนามนะคะ
มาเลเซียที่นี่เอเชีย อ่ามาดาตัง บรูไนใกล้ๆกันเลยเนี่ย อ่า ฟิลิปปินส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบอย่าลืมเราจะลืมประเทศนี้ไปไม่ได้เพราะเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมเรามากที่สุดนั่นคือสปปลาวนั่นเองนะครับ ก็คือการทักทายของเขาเขาจะพูดว่าสบายดี สบายดีนั่นก็คือลาว
สบายดีนี่ เขาไม่ไม่ถามใช่ไหมครับว่าสบายดี
หมายความว่า
สบายดี
หรือเปล่าอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือการสวัสดีสวัสดีเขาถามว่าสบายดี
อ๋อสบายดี เหมือนเหมือนสวัสดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อ่าต่อไป
อ่ะต่อไปคำว่าพอเมื่อเราพบกันเราก็พูดสวัสดีใช่ปะแล้วพอเราจากกันเราต้องพูดคำว่า
ลา อ่า
อ่าลาก่อนลาลาก่อน
อ๋อ ลาก่อน ลาก่อนนะบ๊ายบายอย่างนี้ใช่ปะเวลาคนไทยเนาะ ง่ายๆคนไทยเราเป็นภาษาที่เราใช้กันทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะประเทศไทยไปแล้วต่อมาสิงคโปร์เมื่อกี้สวัสดีก็คือหนีห่าวใช่ไหมคะ แล้วใครรู้บ้างว่าลาก่อน ใช้คำว่าอะไร ใครรู้ไหม อ่าใช้คำว่า 再见 พูดตามค่ะ
อ้าวเหรอ
再见
ใช่
อ่า 再见เป็นก็คือภาษาจีนนะคะ แปลว่าลาก่อนค่ะ
อ้าวของอินโดนีเซียนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
อ่าต่อไปเลยครับ
ไอ้พวกนี้ไหมเดี๋ยวจะไม่มีรูปตามอยู่นะ
ประเทศกัมพูชานะคะ ลาก่อนก็คือ จุ่มเรียบเรีย ออกเสียงสิคะ
เยอะเวีย
เรีย เอาใหม่ เอาดังๆ ชัดๆ
จุงเลียบแล้วค่อยเลียนะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ทันไหม เอ่อ ของเวียดนามนะคะคำว่าลาก่อน อ่านว่า ตามเบียด ตามเบียด
จดไว้เลยเราเอาไว้ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวอีกปีหน้าเราก็เข้าอาเซียนกันแล้วเนี่ยเวลาชาวต่างชาติมาเราจะได้พูดถูกเนาะ
อาจจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนนะทุกคนนะ
ใช่ใช่พี่เสือพี่เสือ
นะครับ ส่วนประเทศ มาเลเซียกับ อินโดนีเซียนะครับ ก็จะใช้เออของบรูไนนะครับ ก็จะใช้เหมือนกันเลยครับ คล้ายๆกันนะ ที่จะเสนอให้สองคำมีคำว่าลาก่อนมีสองคำนะครับ เวลาเราไปมาเลเซีย เวลา เรากลับจากมาเลเซียมาประเทศไทยเนี่ยมันจะมีป้ายที่เขียนบอกอย่างของเราใช่ไหมครับขอให้เดินทางโดยโดยสวัสดิภาพหรือว่าลาก่อนเนี่ยเราจะใช้คำว่า Selamat jalan นะครับ Selamat jalan นะครับ jalan ก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์นั่นเอง ให้เราจำอย่างนี้เราจะได้จำได้ Selamat jalan นะครับแปลว่าลาก่อนหรือว่าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อีกคำหนึ่ง
ของบรูไนก็จะพูดว่า Selamat tinggal นะคะ แปลว่าลาก่อนค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์นะ ลาก่อนของเขาจะใช้คำว่า Paalam Paalam แปลว่าลาก่อนของประเทศฟิลิปปินส์
Paalam
อ่ะให้น้องน้องเอาเสียงตามพี่หน่อย อืมโอเค
อ่ะอันนี้ของพี่นะคะประเทศลาว การลาลาก่อนของเขาเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโชคดี โชคดีนะ ง่ายๆ โชคดี แปลว่า ลาก่อนอ่า
โชคดีนะ
เอางี้ดีกว่าพี่ว่าเดี๋ยวพี่ให้เวลาจดแต่ก่อนอื่นฟังพวกพี่เราก็พูดตามก่อนดีกว่าเนอะเดี๋ยวพี่ทวนให้อีกทีทวนทวนอีกรอบอ่าประเทศสิงคโปร์ลาก่อนใช้คำว่าอะไรคะ
再见
再见
อ่าอินโดนีเซียครับง่าย
บ๊ายบาย
ประเทศไทยอ่ะประเทศไทยลาก่อนแล้วยกมือบ๊ายบาย
กัมพูชา
จุงอะไรจุงอะไร
จุงเรียกเรีย
เออจดไว้จดไว้
พี่นึกว่าจุงเบย
ไม่ใช่จุงเบยนะแบบเจอกันลาก่อนจุงเบยอย่างนี้ไม่เอานะ
อ่าต่อไปครับ
อ่าต่อไปประเทศเวียดนาม ลาก่อนอ่า tạm biệt นะคะ
砂糖二つ早く
ก็ยกมือไหว้เนาะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงเราบอกว่าขอโทษเขาจริงๆ ก็ขอโทษครับขอโทษค่ะ ต้องจดไหมประเทศไทย จดจดจดอ่าเขียนยากมากเลยนะคำเนี้ย
ต้องจำนะลูกคำว่าขอโทษอะต้องจำไว้
ต้องจำไว้ เพราะว่าคำนี้จริงๆอ่ะ ถึงทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราการกล่าวขอโทษออกไปไม่ได้ทำให้เราเหมือนดูผิดนะ แต่ว่าถ้าทำแล้วเหมือนให้อีกฝ่ายสบายใจอย่างเงี้ย เราก็ควรจะทำ
เรื่องอะไรในใจเปล่า
ไม่มี แบบเพื่อนอย่างนี้แบบว่าหยิบดินสอไปเดี๋ยวโดยโดยไม่ขออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเออขอโทษนะเราหยิบไปเราโดยไม่ขออะไร
พี่ปาล์มเนี่ยขโมยมะม่วง
มะม่วงแล้วตก
แล้วตกต้นไม้แล้วเขาจับได้เขาก็กล่าวขอโทษเขาเขาก็ให้อภัยเขาก็พาส่งมา
ลูกแรกอะพี่เอามาได้แล้ว ลูกสองพี่เอกเขาต้องการไงพี่ปีนไปพี่ก็เลยร่วงลงมาเพราะพี่เอกเลยพี่
มันเปรี้ยวปาก
อ่าต่อไปครับ
อ่าต่อมาประเทศสิงคโปร์สิงคโปร์ขอโทษใครรู้บ้
ภาษาจีน ไม่ได้ยินเลย อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง
เตี้ยเตี้ย
ตุ้ยผู้ฉี่ ออกเสียงตามค่ะ ตุ้ยผู้ฉี่ อ่า ตุ้ยผู้ฉี่แปลว่าขอโทษนะคะโอเคค่ะ อ่าจบ
ให้เวลาสามวิหนึ่งสองสาม
พร้อมกัน
อ่าต่อไปอินโดนีเซียนะครับ Maaf เอาเสียงดังครับ Maaf
ต่อไปกัมพูชานะคะ ขอโทษเราจะพูดว่าโซมโต๊ะ โซมโต๊ะ พูดพูดสิคะ
อ่ะ อ่าต่อไปนะคะของประเทศเวียดนาม ขอโทษนะคะ เราจะพูดกันว่า Xin lỗi Xin lỗi นะคะ อ่าลองพูดตาม Xin lỗi นะคะ ขอโทษของเวียดนาม
ปากพูดมือก็จดไปด้วย อ่ะแล้วก็มาดูประเทศนี้ประเทศนี้พม่า โง่เป็นคำที่อื้อหืออีกแล้ว ใครรู้บ้างว่าอะไร เห็นแวบๆอ่านออกป่ะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ โลป่าหนอ เออลองออกเสียงดิออกเสียงพร้อมกันหนึ่งสองสาม อืมจำไว้นะคำขอโทษ คำขอโทษคือสิ่งสวยงาม
อย่างที่พี่บอกไปนะครับว่าประเทศสามประเทศนี้นะครับเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามก็เลยมีอาจจะมีคำที่ใช้ซ้ำกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ เหมือนคำว่าขอโทษก็ซ้ำกันเหมือนกัน ใช้คำว่า Maaf Maaf แปลว่าขอโทษนะครับออกเสียงพร้อมกันครับ สามสี่ โอเค ออกเสียงเหมือนกันเลยนะครับของบรูไนก็เหมือนกัน อินโดนีเซียก็เหมือนกันนะครับ
อ่าต่อไปฟิลิปปินส์นะคำขอโทษฟิลิปปินส์ก็คือ Paumanhin Paumanhin แปลว่าขอโทษของประเทศฟิลิปปินส์
อ่ะ อันนี้เป็นขอโทษของประเทศลาวนะ ประเทศลาวก็ใช้ขอโทษเหมือนไทย แต่ว่าการเขียนนะเขาจะสะกดด้วยดอเด็กแทนตัวสวฤษีนะ อ่ะ พูดพร้อมกันขอโทษ อ่า โอเค เก่งมาก
ขอโทษ
ขอโทษ
会いたくなる。
พูดว่า ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ขอบคุณ ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษอ่ะ Thank you.
ต้องแลบลิ้นด้วยนะลูก
Thank you.
Thank you.
เดี๋ยวดูพี่เสือพี่เสือ
ตบมือ
ยัง ไม่ได้เล่นตลกหมูกระทะค่ะเรา
คนไทยจะพูดว่า thank you แต่ว่าคนอังกฤษจะพูดว่า thank you พร้อมพร้อมกันสามสี่ สามสี่ เอาปลายลิ้นแตะแตะแตะ แตะแตะฟันนะครับ
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ thank you แล้ว thank you ไม่เอานะ
ใช่ thank you นะ thank you อ่า
แล้วสิงคโปร์แบบ ก่อนหน้านี้เห็นคนพูดเยอะมากเลยเห็นน้องๆพูดคำนี้เยอะมากเลย คำว่าขอบคุณต้องใช้ อ่า เสี่ยเสีย
เสียเสีย
เสี่ยเสีย นะคะ
เสียเสีย
ใช่เสียเสียนี่เสียเสียเหรอคือ
เสี่ยเสีย
หาเราชื่อได้แค่นี้
ได้อย่างนี้เปลี่ยนมาสามปี
ต่อไปนะคะกัมพูชานะคะ ออกเสียงว่า อ่านสิ
ออกเสียงให้น้องฟัง
ก็คืออกุลถ้าเป็นสุภาพก็อกุลเจริญนะคะ ออกเสียงตามพี่เลยอกุล อกุลเจริญ
ขอบคุณแล้วเราจะได้เจริญขึ้นไงเออเป็นคำสุภาพ
ประเทศต่อไปนะคะ เวียดนาม ขอบคุณของเวียดนามนะคะ Cảm ơn อ่าออกเสียง Cảm ơn ค่ะ
ของเรานะครับของ มาเลเซียกับบรูไนนะครับ Terima kasih Terima kasih Terima kasih
ของอินโดนีเซียด้วยนะครับ
เหมือนกันเหมือนกันสามสามประเทศเลยนะครับมีอินโดนีเซีย แล้วก็มาเลเซียแล้วก็บรูไนนะครับ Terima kasih เอ้ย Terima kasih
พูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน
อ่าอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งสามสี่ Terima kasih
ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์นะ ขอบคุณเขาจะใช้คำว่า Salamat ใช่ อย่างอย่างประเทศเอ่อบรูไนอินโดเนี้ยเขาจะใช้ Salamat ในการสวัสดีแต่ว่าประเทศฟิลิปปินส์ของพี่จะใช้ Salamat ในการขอบคุณ
อ่ะประเทศลาวขอบคุณก็คือขอบใจ
ขอบใจ
ประมาณ ขอบใจประมาณอย่างนี้อ่ะแปลว่าขอบคุณนะคะไหนพูดพร้อมกัน โอเคเก่งมาก
จริงๆ ประเทศนี้น่าให้พี่วัดลองออกเสียงนะคะ
ใครอยากใครอยากเห็นพี่วัดออกเสียงโชว์ใครอยาก เห็นพี่วัดออกเสียงโชว์ตบมือหน่อย
ชอบใจ มาเก่งอยู่แถวนั้น อ่าต่อไปเลยครับ
อ่าพม่าเนาะ คำขอบคุณ เจซูตินบาแด เจซูตินบาแด
ลองออกเสียงสามสี่
ดูปากนัชชานะคะ อย่างนี้ด้วยนะเจซูตินบาเดเดเด เออ ต้องเอาลิ้นออกมาเหมือนไม่ได้ อันตวัดขึ้นค่ะจดเสร็จยัง อ่าเสร็จแล้วดูคำต่อไป
今日世界が。
แต่ว่าเวลาที่เราจะใช้กันบ่อยๆอย่างทำข้อสอบเดินทางส่วนมากเราก็จะใช้คำว่า ใช่แบบว่าโชคดีในการสอบนะขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดีนะประมาณนี้คนไทยเราก็จะพูดประมาณนี้เนาะคำขอบคุณ เอ้ยคำอวยพร อ่าแล้วประเทศต่อมา
อ่าต่อมา อ่าสิงคโปร์อย่างที่รู้ว่าใช้ภาษาจีนใช่ไหมพี่ก็ยกมาสองคำคำแรกอันนี้อาจจะคุ้นๆ 新年快乐新年快乐 อ่าใครเคยได้ยินบ้างคำนี้ ใช่ไหมก็คือมันแปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่ อันนี้นะคะเป็นคำอวยพรตอนวันปีใหม่นะ新年快乐 อ่า ส่วนอีกอันนึงถ้าใครเคยดูหนังจีนจะเคยได้ยินอ่า ฟูโซ่วันวันเหนียนแปลว่า ขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี อ่าคำนี้ฟูโซ่วันวันเหนียนออกเสียงตามค่ะ
เหมือน
ฟูโซ่วันวันเหนียนอ่า
แบบที่เขาจะแบบไอเนี่ยคารวะฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเป็นคำอวยพร
เขาก็จะพูดคำนี้
ใช้ได้ทุกโอกาสทั้งวันเกิดวันปีใหม่ อ่าฟูโซ่วันวัน ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะกัมพูชานะคะ ขอให้มีความสุข มีสองคำไม่สั้นหรอกเอ้ย ไม่ยาว ไม่ยาวหรอก
ไม่ใช่หรอก
โซมอวยเอ้ย โซมออย เมียนโจกใจ ออกเสียงตามสิคะ คำที่สองโซมอวย
ส้มโอยสุขสบาย
ส้มโอย
โซมออยสุขสบาย ออกเสียงตามสิคะ ค่ะ
ให้น้องจดก่อนให้จดก่อนให้เวลาจด
สามนาทีเอ้ยสามวิ หนึ่งสองสามพอ
หนึ่งสองสามโอเค
ยังจดไม่เสร็จค่ะพี่อยากเล่นค่ะอยากเล่น
มียาว
ขอขออีกรอบได้ไหมคำ
終わるなんて思って笑う。少し笑う。夜の風が空をめぐり、あなたのいる場所を包む。耳に。